นี่คือกระถางของต้นโหระพา แต่ตอนนี้ย้ายโหระพามาลงกระถางใหม่แล้ว เพราะว่าต้นเนี่ยต้นแก่แล้ว แล้วก็เตรียมที่จะต้องปลูกใหม่อีกครั้ง จึงนำกระถางโหระพามาปลูกผักบุ้งเนี่ย ตอนนี้เราก็มีผักบุ้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดกระถางแล้วนะ แต่ช่วงเนี้ย เขาเรียกว่าแล้งมากๆ การปลูกปุ๊บ ไม่ใช่ว่าใช้เวลาเหมือนเมื่อก่อนจะปลูกประมาณเจ็ดวันก็จะได้กินยอด แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ต้องรดน้ำเช้ารดน้ำเย็น แล้วก็ใช้เวลาหลายวัน แล้วยอดที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี่ยอดที่เก็บมาได้ในวันนี้คือก็จะเป็นฝอยๆเล็กๆแบบนี้ เหมาะกับจิ้มป่นจิ้มน้ำพริก แล้วก็เป็นผักเครื่องเคียง ไม่เหมาะกับแกงหรือผัดนะ ส่วนบริเวณเนี้ยคือเป็นจริงๆแล้วฟูเต็มกระถางเลย แต่เราขุดส่วนหนึ่งครึ่งกระถาง แล้วก็โยกเอาไปลงกระถางนู้น เพื่อให้รากแข็งแรง ไม่ต้องให้เกิดรากใหม่ ให้รากต้นเก่าเลย และอีกครึ่งกระถางเราก็แบ่งจากตรงนี้มาลงตรงนี้เพื่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรดีนะ ให้รากเก่ายังคงเดิม เพื่อจะเจริญเติบโตได้ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหนาว เอ่อ แล้วกลางวันแดดจะแรง ก็ปลูกก็จะได้ประมาณนี้ เพราะว่า เอ่อ จะให้เจริญเติบโตดีมากๆ เหมือนช่วงหน้าฝนไม่ได้ แต่ก็มีปัญหาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ปกติแล้วช่วงหน้าฝนจะไม่มีรอยตัวอะไรกัดใบผักแบบนี้นะ แต่พอช่วงหน้าแล้งนะ คิดว่าผักต่างๆ ไอ้ไม่ใช่ แมลงต่างๆก็อด คือเลือก เลือก เลือกผักที่จะกินไม่ได้ อย่างในสวนของเราเราก็จะมีปลูกตอนเนี้ยนะ ปลูกไม่กี่อย่างก็คือมี โหระพา มะเขือเทศ ตะไคร้ข่า แต่ข่ารอบนี้คือ โอ้โห ต้นเล็กมากอะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ หรือ เอ่อ ใช้ต้นที่ไม่สมบูรณ์ไปปลูก แล้วก็มีต้นหอม แต่ผักเหล่านี้ แล้วก็มีมะกรูด แต่ผักเหล่านี้ที่เรากล่าวมาทั้งหมด เอ่อ ใบจะมีกลิ่นฉุน แล้วก็แมลงอาจจะไม่ชอบ แมลงก็เลยหันไปกัดผักบุ้งแทนเนาะ แล้วก็ แต่จริงๆแล้วอ่ะ อ๋อ จริงๆเรามีกะเพราด้วยนะนุ่น กระเพรากะเพราก็มีกลิ่นฉุนเหมือนกัน ก็เท่ากับผักที่ปลูกไว้ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีแมลงกัดกินเนี่ย แม้กระทั่งเมื่อก่อนพริกเนี่ยนะมีแมลงกัดกินนะ แต่ณปัจจุบัน พอเอาต้นหอมมาปลูกใส่นะ พริกก็ไม่มีแมลงกัดกินเลย คือพูดง่ายๆว่าผักต่างๆไม่ใช่ทุกชนิดที่แมลงจะมากัดกินนะ แต่เราก็ปลูกแต่ในสิ่งที่เรากิน อย่างผักบุ้งเนี่ยเรากินแบบจริงจังมากเลย แล้วก็เป็นการจิ้มดิบนะ เพราะว่าถ้าซื้อเนี่ยคือ เอ่อ เราไม่รู้ว่าเขาเก็บมาจากที่ไหนแหล่งที่มาของผักบุ้งเนาะ เพราะผักบุ้งนาเนี่ย ณ ปัจจุบันก็หายาก ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเก็บมาจากแหล่งที่ไหน แต่ถ้าปลูกเองเราเห็นชัดๆว่าใส่ปุ๋ยอะไรลงไป ใช้ดินแบบไหน รดน้ำแบบไหน แบบเนี้ยเราก็จะสบายใจในการจิ้มดิบ หรือจะเอาไปผัด หรือจะเอาไปปรุงอาหารแบบไหนก็แล้วแต่ ก็คือสบายใจในการกินอาหารในแต่ละมื้อเนาะ วันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่